ไม่ใช่ ออกกำลังกาย ช่างภาพเขาบอกว่า หาย โอ้เอาจริงอ่ะ ปีใหม่
เบิร์ดเบิร์ดไอ้ไอ้ว่าวว่าวมึงร้องดิว่าว ร้องไม่เป็น ร้องไม่เป็นจริง
โอ้โห โบราณมากสามสิบกันทั้งนั้น
แม่เล่าให้ฟัง
ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ เลิงหรือไทยไว้มั่น
เอาจับจับล้อดิจับฉลากดีวะ
สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจ
อ่ะครับครับจับฉลากครับ
และกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิ
โอ้เหมือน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 พวกอะไรนะ
ง สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
ไอ้ที่
อ้าว
ฮะ
เจ้าของบ้าน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ผูกใจ อาว
โอเค
รณ์
ฝากเปิดหน่อยฝากเปิดหน่อยครับ
เมื่อกันไว้ ใช้ ไว้พร
แมวอ่ะ
สุขสมโมสาเริงรม
แมวโอ้ ของฝากจากเกาหลีหรือเปล่าที่คุยกันไว้อ่ะ
ต่อพาพลัง ล่วงเกิน
เอ้ยนะ <laughs> อยากได้อันนั้นอ่ะ
อย่ามาเตือนรัก
<laughs> เออ
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
แกะเลยแกะเลยแกะเลยหากล่องไม่เจอ
ราญสำเริงบันเทิง
ไม่ได้เอามา
สุขสันต์
มันมันไม่รู้ว่ากล่องไหนของมัน
ไว้ก่อน
หนูไปถามน้องให้หน่อยถามน้องต้องถามน้องต้อง
โอ้เวรกรรม โอ้ อะไรอะไร
ผู้ประการอะไรอ่ะ อันนี้นี่หนูจำได้หนูเห็นน้องถือมาอยู่
โอ้เจ้าของของขวัญไม่รู้ครับว่า
อันนี้ป่ะ
<laughs> สิ่ง
โอ
โอ้้ ตั้งใจซื้อมากับมืออ่ะ
ซาบซึ้งมากเลย
บอกว่ามันไม่รู้มันก็เดินไปหา
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้วิดีโอนี่วิดีโอ โอ้สิบปีสิบปี
ป่าจับจับ
โอเคครับโอเค
ทีนี้มันก็ไม่พูดว่ามันไม่รู้ แกะเลยแกะเลยอยากดูมันก็ไม่
เอาเดี๋ยวอย่างห้องไงไง
เปีย ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะไปขนมเปี๊ยะไป
ขนมเปี๊ยะ
เฮ้ยขนมเปี๊ยะศาลเจ้าเว้ย
เปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะศาลเจ้าเว้ย
เฮ้ยจะบอกว่ากล่องมันคลาสสิกมากเลยแกเก็บไว้
อันนู้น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 
เดี๋ยว
อันนี้วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
มาลงหน้า
โอ้ย ทำหน้าทำหน้าให้เหมือนในรูปนี่ดิ
ไหนดูที่ถ่ายกับกล่องดิ ไหนอยากถ่ายกับกล่องไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแกะพร้อมกันเดี๋ยวแกะพร้อมกัน
แกะพร้อมกันจะได้คืนของให้กันได้
ประทับใจมากไอ้ปัก
<laughs>
กับมือเรื่อง เอาวาด
วันวัน
ฮะ
ผู้หญิง
วาดอะ
ผู้หญิงไม่ออกเลยอ่ะ
วาดกับวาด
เออได้ของผู้หญิง เฮ้ยต้องมาต้องมาพร้อมมันดิ
เออไอ้เจมส์โชคดีว่ะ
มาด้วยครับมัดมัดมาแล้วมอบหน่อยเร็ว มอบหน่อยมอบหน่อยโอเค
เรียกตามลำดับเลย
กลางนี้กลางนี้
ดนตรีคอดีมากเลย
เพลงโบราณมาก
ก็เลยว่าชอบบรรยากาศ
บรรยากาศใช้ได้เลย
เฮ้ยปีหน้า
มามามาดับดับดับ
แฟนซีเลยนะแต่งมาแบบแฟนซี
เออปีหน้าแฟนซีด้วยขอบิกินี่แฟนซีได้ไหม <laughs> หนูต้องทำท่าแบบพี่จูลี่ด้วยดิ
ว้าววาด
เอ้า
มีว้าว
ได้
เฮ้ยของใครวะ ต้องมีของแปลกๆแน่เลย
เออใส่ได้เอง
ใครเลือกใครเลือก โอ้โหไอ้นั่นเลือก แน่
โอ้มึงจะ
มิยาบิมิยาบิคอลเลคชั่น
โอ้ย
<laughs>
บ้านหลับตา ไม่ได้ทำไม่หลับหรือเปล่า
ไม่ได้แล้วหลับทำไมเนาะ
ตาไม่ ได้แค่นี้
Thank you
ต่อว่าต่อ อ่านอะไรจังวะ
เอาเลยพี่บ้านได้ของเรา
เออโอเคโอเคอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่รู้ว่าของกูเป็นอะไร
อยากได้ อ่ะ
โอ้ย
อยากได้อ่ะ
กูบอกมึงแล้ว
ได้ได้ถูกแล้ว
อ๋อได้ก่อนแล้ว
ไอ้ของปูอ่ะ ได้ที่อยากได้อ่ะ
อะไรวะรู้กันหมดเลยเลยนะข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ไม่แบบว่าซื้อมาแล้วแบบว่าเหมาะกับผู้หญิงมาก
พี่หนุ่ย แต่ผู้หญิงนะ
เออ ใช่ใช่เออ
เอาทำหน้าขาวๆหน่อย กูเตรียมไว้มีสองอย่างแล้วของผู้หญิงของผู้ชายกูเลือกของผู้หญิงมาว่ะ
เหรอ
เอาไปให้แฟนแล้วกัน
โอ้จ่าต่อ
โอ้ได้ของกูไม่ใช่แน่นอน
แล้วนะแฟนด้วยกัน เออเอ๊ะ
เออจริง
เอา
จริงจริงจริงของขวัญชิ้นนี้สำหรับคนโสดเท่านั้น
จริงด้วย ยังไงวะ
ไอ้นุ้ยก็ได้ของ
จะดีใจดีไหมเนี่ยจะ
ตัวนี้
เขา
ดีใจดีไหมเนี่ย
เปล่าตัวนี้เปล่า
ใช่ไหมอาจจะผู้ชายใช่ป่ะ
ซื้อด้วยกันเหรอ
เออก็แบบบอกพี่อะไรนะไม่
ซื้อด้วยกันเหรอ
เปล่า
ไม่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวคำนวณดีๆนะคำนวณดีๆนะ
เฮ้ยกล่องใหญ่จังวะ
เหลือสองอันน่ะเหลือสอง
ของขวัญชิ้นนี้สำหรับคนโสดเท่านั้น
นั่นน่ะ
โสดจริงโสดจริง
กล่องใหญ่จังวะยังไงวะ
เหลือใครยังไม่ได้อ่ะ
พี่พูดคนเดียวเหรอคะ
นี่ไงคู่นี้ยังไม่ได้
เออไม่เหลือสองอันน่ะ
คู่นี้ไง
โอเคได้ยังไง
คนแรกไงชื่อคนแรกไงสุดท้าย
ยังไม่ได้
เฮ้ย
อ๋อเออใช่
จับจับ
ที่รักเราได้ยังอ่ะเฮ้ยได้แล้ว
เออพี่จับทำไมอ่ะ
ก็ต้องจับ
เอาจับ
ก็มันเหลือแค่ของพี่ปูนกับของพี่นุ้ยก็แลกของกันจริง
อ๋อ
ไม่รู้หรอ
จับจับจับเธอจับเธอเออ
คนละอัน
เออ
นุ้ยจับเลยถูกไหมคนละอัน
ก็ถ้าได้ของนุ้ยกลับคืนก็
แลกกันคนนี้กับคนนี้
เออจะจับทำไมเนี่ย
เอาเหลือสองชิ้นเหรอ
เอาสองคนนี้แลกกันเองยังไงเนี่ยแล้วก็เหลือสองอันนี้ก็แลกกัน
เอ้า
เราได้
ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แลกกันไม่ใช่แลกกันไม่ใช่แลกกันไม่ใช่แลกไม่ใช่แลกจุลี่
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวนะงั้นปูน
อันนี้ไปซื้อมาด้วยกันอ๋อเหรองั้นแลกกัน
ต่อต่อไปเป็นช่วงแบ็กเมย์ของขวัญนะครับ ขอให้ทุกคนแกะของขวัญออกมาครับ
เอองั้นปูนก็ได้ของตัวเอง
เออ
เฮ้ย
ต้องแลกดิ
จับไม้จับไม้
ใช่ต้องแรก
จับมาเลยเหรอ
ต้องแรก
จับไม้หมดเลย
ทำไมหมดเลย
ยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ปูนก็ไม่ไม่ได้ของใครได้ของตัวเองอันนี้ก็ต้องให้
ให้ปูนแล้วปูนก็รับของนุ้ยมา โอ้โหซับซ้อนซับซ้อน
โอเคเอาเป้าเป้า
อ่ะถ้าทำพิธีแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนของขวัญไหม
เอาแบบ
เมื่อกี้ไม่ช่วยกัน
ช่วยห่ออยู่นะคะ
อันนี้ฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครคือคนช่วยห่อนี่นี่โอ้ย
could never explain
สามสาม
What I hear when you don't say
อันนี้
ให้นุ้ย
อันนี้นุ้ยให้นุ้ยเหรออันนี้ให้นุ้ย
เอา
The smile on your face lets me know that you need me. There's a look on your eyes saying you never leave me. Touch of your hand saying you touch me.
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
ช่วยกูหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
อยากรู้ว่าเรา
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ต้องแกะนะกูรู้อยู่แล้ว
แกะเลยแกะเลย
ไปซื้อด้วยกันเหรอ
มันถามกูว่ากูจะซื้ออะไรดี กูก็เลยบอกมันว่ากูซื้ออันนี้ ไอ้ปาดมึงอยากรู้ไหมว่าของมึงเป็นอะไร
ปัดกูอยากรู้ไหมบอก
โอ๊ยโอ๊ยขอถ่ายรูปหน่อยแล้วได้กล่องแบน
ได้เลยนะ
ได้กล่องแบน
โอ้
มีแบนหรือเปล่า
แจงแจงแจง
ใช่เครื่องเล่นอันนี้อ่ะ
ไหน อ๋อเออเออเออโอเค ไอ้ ยู เอส บี ไง
โน้ตไปหลบมุมมากเลยอ่ะหลบมุมมากเลยอ่ะ
ขอสขอสัมภาษณ์ความรู้สึกแต่ละคนหน่อยครับ
มีคู่มือด้วยเหรอ
โอเคเจกลับตรงน้ำ
ไปต่อ
เพนกวิน
ไอ้วันนี้ชมชมลูกชมชมลูก
อะไรอ่ะ น้ำร้อน น้ำร้อนการน้ำร้อน
จะปัดได้ไงวะ กินเลยดิ
ขอถ่ายรูปหน่อย ไปไหน
เค้กเหรอ
ไปอ่ะ
เค้กเค้กอะ ชอบอ่ะ
อ่า อ่า
ไอ้ปัด ชอบอ่ะ คนน่ารักเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเฟียส
เข้ามากมึง
เยี่ยมมากไม่ได้จริงเลย
พี่พี่พี่รักเชื่อไหมว่าพี่กำลังจะซื้อไอ้เนี้ยเอาไปโรงพยาบาล
เนี่ยเหรอ
เออ
บอกที่บ้านเนี่ย
ฮะ
เอ้ยบอกบอกพี่ยังไม่ยังไม่
แมว กูกำลังจะไปซื้อไปโรงพยาบาล
หอม
จริงพูดจริงเลย
มีรีโมท
เออใส่ ยู เอส บี ได้
เออได้
เพราะว่าตอนอยู่โรงพยาบาลไม่มีที่ฟังเพลงไงฟังจากคอมไง
ว่าแล้วคุณต้องการ
อะไรครับอะไรครับโอ้
ของปลาดปลาดรู้ป่ะเนี่ยซื้ออะไรมาให้เนี่ย
เขาใส่อะไรมา
โอ้ป่านแม่งเลือกของเก่งว่ะ
ไอ้นี่เป็นตอมหนังไง
เลือกของน่ารักมากอ่ะ
ไม่ต้องเลือกหรอก
ไอ้นี่ประมาณไม่รู้อะหลายร้อย
ไหนไหนไหนของกู
ไม่ใช่ไหม
เอ้ยใส่มิยาบิ
ร้อยได้แล้ววะ
ไหนได้อะไรได้อะไร
นาฬิกานาฬิกา
ได้อะไรได้อะไรน้ำหอม
ว่าได้แล้ววะ
โคมไฟโคมไฟสวยเลยหอยว่าว
ไหนดูไหนดูโคมไฟไหนดู
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ดิโชว์ดิ
โชว์
ฮะอะไรนะโคมไฟเอาไว้ว่าว
รีบรีบอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ว่านเนี่ย
เนี่ยเนี่ยกล่องนี้ได้อะไรอ่ะ
นี่ไงน้ำหอม
อ๋อน้ำหอม
คิดว่าเป็นขนมเปี๊ยะไง
ปัดมึงใช้น้ำหอมด้วยเหรอ
ได้ใช้คืนนี้เลยนะโป
กูได้กินแล้ว
แมวเลย คิดดูบอกว่าสำหรับคนโสดจูลี่หลายถูกคนแรก
นี่แต่กล่องแม่งสวยมากเลย
พี่จูลี่รู้
เราไม่ทำอะไรวะ
จะบอกให้
อะไรคือสำหรับคนโสดคืออะไรเหรอ
อะไรเขาบอกว่าโห
อ๋อ
คนโสดมันต้องการความอบอุ่นไง
ไม่มีใครเข้าใจหรอ
ได้อะไรอ่ะ
นี่ไม่ถึงหิ้วกลับด้วยเออไหน
เคยกำลังอยากได้
กำลังอยากได้จะเอาไปจะเอาไปคลินิกไง
ใช่ไหม
เปิดแต่คอมฟังเพลงไง
อ๋อนึกว่าเป็นนาฬิกาหัวเตียง
อืม
เขาใส่ของ
อ๋อมันเป็นอันนี้เอง
อะไร
ไม่ว่าอธิบายเลย
เฮ้ยกูเห็นนี่กูว่าแบบ
มันเป็นนาฬิกาได้ด้วย
เออ
นาฬิกา
กูนึกว่าถุงมือเด็กใส่
นาฬิกาได้
เล่นเลยเนาะ
อารามปีหน้าแฟนซีไนท์
ถูกใจ
ไม่มึงให้คอถ่าย เฮ้ยสักหน่อยดีกว่าเว้ย
เท่าไหร่ You have the times to listen to
ดีดี
about nothing I
เพลงเพลงใหม่กว่า
was
หอมไหมหอมไหม
I don't wanna go.